สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ เพื่อนๆที่ใช้โซลาร์เซลล์ทุกคนท่านวันนี้อาจารย์ม่อนเนี่ยมาอีกแล้ว ทุกท่านครับเคยใช้พาวเอมาไหมครับ แล้วพาวมาท่านอ่ะ บางทีอ่ะเวลาชาร์จแบตหรือต่อพวกกับแบตอ่ะ จะมีอาการชาร์จแบตไม่ได้ขึ้น code error บ้างทุกอย่างอ่ะนะฮะ วันนี้ผมจะมาชำแหละดูและมาตรวจสอบว่า มันเสียแบบไหน ตัวไหนเสียบ่อยที่สุดอย่างเงี้ยฮะหลายคนถามว่าเอ้ย เห็นว่าซ่อมรถมาแล้วมาเรียนรู้โซลาร์เซลล์ได้ยังไงอ่าทุกอย่างนะครับผมบอกเลยว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีตำรับตำราเห็นไหม เรียนรู้จากตำราครับผม อ่าเรียนรู้เอานะครับ ข้อดี ของ mppt ตัวนี้นะฮะผมบอกเลยว่า มันช่วยเรียงกระแสชาร์จสู่แบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่น้ำกลั่น แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับลายวงจรจะคล้ายๆกันเขาเรียกว่า mppt Solar Controller Charger นะ เพราะฉะนั้นข้างในมีอะไรบ้าง ซึ่งมันหาตัวนี้ขึ้นโค้ดอ่า code error มาเป็นโค้ดหกสิบไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เพราะในตำราผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมันขึ้นมา เชื่อไหมครับว่าเวลาช่างส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่หานะ เขาจะเอาแบตเข้ามาเสียบเอาแผงเข้ามาเสียบ แต่วิธีอ่ะถ้ามันเสียบไปแล้วมันช็อตกันน่ะทำยังไง ไอซีบางตัวมันอาจจะไหม้อาจจะช็อตก็ได้แต่วิธีที่เราจะ save ความปลอดภัยให้กับอุปกรณ์ลูกค้าได้ง่ายที่สุดคือ เราต้องมีมิเตอร์เข็มก่อนครับ อ่ามิเตอร์เข็มก่อนสำคัญ แล้วเราจะเช็คได้ยังไงอะครับอ่าอันนี้สำคัญมาก อ่าวิธีการเช็คเช็คว่า อ่าทางขั้วเข้าของแบตเตอรี่เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีแบตเตอรี่หนึ่งสองใช่ไหมอ่าตรงเนี้ย เราจะต้องเช็คก่อน ว่า ไฟเนี่ยจ่ายเข้าไปแล้วลักษณะของการคายประจุเขาเนี่ยคายแบบไหน เราต้องเช็คก่อน และดูมิเตอร์เขาจะดีดไปดีดมาไหมถ้ามิเตอร์ดีดไปดีดมา เราก็จะรู้ว่ามันเป็นประมาณแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมลองเช็คให้ดู ทุกคนจะมีมิเตอร์ฮะผมอันนี้ผมไม่ได้บอกใครนะ แต่ว่าผมก็บอกว่าบิดมาที่ R คูณหนึ่งพอครับ R คูณหนึ่งก็ปล่อยกระแส พอจาก R คูณหนึ่งปุ๊บเราเราก็ต้องมาตั้งมิเตอร์ให้กลายเป็นเลขศูนย์ก่อน เพื่อให้ค่ามันไม่ให้เพี้ยน อ่าผมเคลียร์สายแป๊บหนึ่งฮะ อ่าเราก็ดูหน้าจอของเราปุ๊บนะเราดูมิเตอร์นะเห็นไหมเห็นไหมฮะให้เป็นเลขศูนย์ก่อน ตั้งค่าไว้ก่อนนะ เพื่อไม่ให้ค่าเขาเพี้ยนเนี่ยฮะ เนี่ยถ้าเราชนกันปุ๊บมิเตอร์ก็จะเด้งขึ้นมา ให้เป็นเลขศูนย์ก่อนเห็นไหมฮะ เนี่ยง่ายๆเลย แล้วคุณก็ดูว่าอันไหนบวกอันไหนลบมาที่แบตเตอรี่อ่าแบตเตอรี่บวกเห็นไหมแดงเท่ากับบวกใช่ไหม จิ้มเข้าไปก่อน นี่ลบจิ้มเข้าไป หลังจากจิ้มเข้าไปปุ๊บคุณสังเกตมิเตอร์ครับเขาจะเด้งขึ้นมา เห็นไหมฮะเนี่ยผมจิ้มไปดูใหม่ เด้งขึ้นมาปุ๊บนะนี่ฮะคือจ่ายไฟเข้าไป อ่าช่วงรับก็ได้และช่วงคายประจุอ่ะ อ่าคายประจุจะเป็นประมาณไหนอ่าดูนะคายประจุวิธีคายประจุปุ๊บคุณสลับเลยครับ อ่าจาก ดำเป็นแดงแดงเป็นดำ อ่าบวกเป็นลบลบเป็นบวกอ่ะเห็นไหมฮะบวกบวกเป็นลบลบลบเป็นบวกเห็นไหม แล้วก็จิ้มไป อ่า ถ้าเราจิ้มไปปุ๊บเขาเด้งขึ้นแล้วเขา เด้งขึ้นมาเท่าไหร่แล้วแต่แล้วเขาหุบลงแสดงว่า ไอ ซี ของด้านแบตเตอรี่ไม่มีปัญหา ดูนะปุ๊บ อ่าอันนี้ขึ้นมานะขึ้นมาศูนย์นะ อ่าเอามาใหม่ใหม่ผมเอาใหม่มาสลับใหม่นะ อันนี้ขึ้นมา อ่าขึ้นมาปุ๊บมาสลับ พอสลับขึ้นก็ต้องลงปุ๊บ อ่านี่อันนี้คือขึ้นสุดลงสุดนะต้องลงให้สุดนะ อ่าอันนี้ยังถือว่าลงไม่สุด ยังลงมาไม่สุดนะ ยังเหลือนิดนึง แสดงว่า อันนี้นะ ผมคาดการณ์ว่า ไม่ MOSFET ก็มี ไอ จี บี ที บางตัวเนี่ยเสียแน่นอน อ่า เสียให้เรามาดูแกะอันนี้ผมถอดน็อตไปแล้ว ถอดน็อตมาถอดปุ๊บออกมาปุ๊บเราจะเจอลายวงจรอย่างนี้ อ่าข้างในเดี๋ยวผมปลดสายก่อนจะมีสายพัดลมสายแพรสาย อะไรกี่บาถาก็ไม่รู้ผมปลดก่อน ค่อยๆปลด คลิปนี้อ่านนานหน่อยนะ แต่เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ เรามาเจอบอร์ดวงจรแบบนี้ ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมไม่ได้ ตำหนิผู้ที่ผลิตนะ พี่ครับ พัดลมระบายอากาศเนี่ยมันมาเป่าตรงนี้ เขาเรียกว่าไอ้กลมๆเนี่ย inductor คือตัวกรองกระแส เนี่ยสามตัวตัวกรองกระแส แต่ พี่รู้ไหมว่า ตัวที่มันระบายความร้อนจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตัวนี้ครับ นี่ เนี่ยไอ้เก้าตัวเนี่ยมันตัวระบายความร้อน เนี่ยฮะแล้วมันต้องมาติดกับซิงค์ระบายความร้อนทำไม ไม่หาวิธีเอาพัดลมเนี่ย เป่าข้างล่างเพราะตัวนี้คือตัวระบายความร้อน สิ่งแรกที่มันเกิดคือความร้อนมันสูง มันก็ทำให้ค่าของ ไอ จี บี ที บ้าง MOSFET บ้าง จี พี จีปาถาของเขานะในตำราเขาเขียนเอาไว้อะเขาว่าไว้อย่างนั้นนะนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นแบบไหนนะ แต่ทีนี้นั้นเนี่ย โอ้โหตรงนี้หนักมาก แต่พัดลมอ่ะมันแค่เป่าแค่แผงตรงเนี้ย ผมว่ามันระบายความร้อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่รุ่นนี้จะมีปัญหานะ บางทีผมผมอาจจะแปลงซ่อมเสร็จ ซ่อมให้ลูกค้าแล้วก็อาจจะแปลงนิดๆหน่อยๆแล้วกัน วิธีการเช็ค อ่าทีนี้ทุกท่านครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า ตัวเนี้ยมันใช้ไฟทั้ง สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ได้หมดครับ อ่าเขาเรียกว่า mppt Controller Charger คือเป็นการจัดเรียงกระแส ก็เหมือนกับการว่าไฟเนี่ย ตัวเนี้ยรับไฟได้ไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์ เอ้ยไม่ใช่ขออภัยหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นอนุกรมสามแผงอ่ะมันอยู่ที่ร้อยประมาณร้อยสามสิบเอ็ดโวลต์ซึ่งรับได้อยู่นะครับ ถ้าสี่แผงไม่ได้แล้วมันจะเป็น high volt อ่ะวิธีการก็เหมือนเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็คือ step up เหมือนกันแต่เป็น controller step up เป็น booster เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือ booster เหมือนกันแต่อันนี้ขนาดเล็กลงมา แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตัวนี้ที่หลังนะ ผมนี้มีมีประโยชน์มากครับ อ่า ทีนี้ทุกคนครับ ผมอ่ะไม่รู้ว่าตัวไหนเสียหรอกนะ แต่ทุกคนพี่ๆช่างๆอ่ะ ก็อาจจะต้องมารู้บ้างนะบางทีผมอาจต้องตั้งเขาเรียกว่าตั้งตั้งวัดไดโอดก่อนนะฮะ ทุกท่านก็ต้องตั้งวัดไดโอดให้ได้ก่อน สูตรการช่างนะฮะ วิธีการนะฮะเราวัดไดโอดเนี่ย ทำไมต้องใช้มิเตอร์แบบนี้รู้ไหมฮะมิเตอร์ที่เป็นแบบเนี้ยมันสามารถบอก จุดทศนิยมได้แต่ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มเนี่ยมันไม่สามารถบอกจุดทศนิยมได้เพราะว่าตัวหนังสือมันเล็ก แต่ที่ตัวหนังสือมันใหญ่ เราจิ้มไปมันจะบอกค่ามาว่าเท่าไหร่ทีนี้ เราก็มาดูว่าไอ้ตัวไหนเนี่ย ที่ตัวเลขมันเพี้ยนต่างจากเพื่อนเขาเลย อ่าต่างจากเพื่อนเขาอ่ะเราก็จะรู้ว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะควรจะต้องเสียแล้วแหละ เพราะเมื่อกี้ มิเตอร์เนี่ยฟ้องว่ามันขึ้นสุดแล้วลงไม่สุดมันค้างเอาไว้ในมิเตอร์ตัวเนี้ยมิเตอร์เข็มเพราะเราก็ต้องมาเช็คค่าว่าตัวไหนเนี่ย มันมีอัตราการเสีย เขาเรียกว่า ความน่าจะเป็นไปได้อ่า อ่า ผมก็จิ้มวัดเลยฮะ ปึ๊บปึ๊บมาดูก่อนอ่านี่ขึ้นมาปึ๊บ อ่าตัวนี้ขึ้นมา ศูนย์จุดสามห้าห้า อ่า อ่าดูนะ เราจำค่านี้ไว้ก่อนนะตัวที่สองเรียงเลยครับ ขึ้นเท่าไหร่ ขออนุญาตนะครับ ขึ้นไหม ศูนย์จุดสามห้าห้า อ่า อ่าอันนี้ขึ้นเท่าไหร่ อ่า ขึ้นเท่าไหร่ดูก่อน ศูนย์จุดสาม ห้าห้า เอาละ เอาละดิเออสามตัวขึ้นเหมือนกันเดะเลย ทีนี้เราก็มาดูตัวนี้ซิ อ่าตัวนี้นะ อ่าฝั่งนี้ใช้ได้นะ อ่าสามสามห้าห้าเราก็มาดูไล่ฝั่งนี้ต่อ อ่าฝั่งนี้เป็นกำลังไฟสูงนะ เอาขอขออภัย สองจุดสี่สองแปด น่าดูค่านะสองจุดสี่สองแปด สองจุดสี่สองสามอ่าเจอแล้วเจอแล้วไอ้ตัวนี้อ่าเมื่อกี้มันสองแปดใช่ไหม สองสามอ่าไอ้ตัวเนี้ยมีเสียแน่นอน มาไว้อีกตัวหนึ่ง สองจุดสี่ สามสาม อ่า ตัวแรกเท่าไหร่อ่า สองจุดสี่สองแปด เรามาต่อกันต่อครับผม เมื่อกี้กล้องตัดไปครับผม อ่า วิธีการวัดครับว่า MOSFET ตัวไหนเนี่ยนะฮะ เสีย อ่า เราก็ต้องมาจำค่าก่อน มันจะถูกแบ่งการทำงานเป็นสองภาคครับ ฝั่งนี้กับฝั่งเนี้ยทำงานต่างกัน มันจะมีขาเข้ากับขาออก อ่า เราสังเกตนะ ไฟจะถูกเข้าตรงนี้ออกตรงนี้ ทำไม ต้องเข้าผ่าน inductor ด้วย ไอ้ตัวกลมๆเนี่ยนะ ไอ้หมุนๆกลมๆมันเข้าทางนี้ออกทางเนี้ย มันกรองกระแส ซึ่งกระแสเข้ากับกระแสออกอ่ะ มันจะไม่เหมือนกัน ไดโอดพวกนี้นะฮะ จะทำหน้าที่ช็อตกัน ช็อตเพื่อเพิ่มกำลังไฟ อ่า แต่ เนื่องจากว่า MPPT เนี่ย ไฟ พี วี เนี่ยเข้ามา จำเป็นจะต้องมาดาวลง ดาวเพื่อวิ่งเข้าสู่แบต สังเกตไหมฮะ เขาจะวิ่งมาเนี่ย เขาจะมี เขาจะมีตั้งแต่จุดรับเข้ามา เนี่ยผ่าน R ผ่านตรงเนี้ย แล้วก็จะวิ่งลงไปที่แบต นะลายเป็นวงจรจะเป็นแบบเนี้ย คุณก็ลองสังเกตดูก็แล้วกันนะ เนี่ย ขาเข้าขาออกเนี่ย จะมีเข้าและออก คุณต้องนั่งไล่ให้เป็นน่ะ เออ แต่ในตำราเขาบอกไว้อย่างนั้นนะนะ ผมก็นั่งสร้างตามตำรา แต่ผมก็ซ่อมมาหลายตัวแล้วมั้ง <laughs> เอ้า ต่อต่อ อ้าว วิธีที่ดู ตรวจเช็คก่อน ธรรมดาเนี่ย ถ้าเป็นช่างเขาต้องถอดเอามาเช็คทุกตัวใช่ไหม แต่นี่คือวิธีที่ไวที่สุดแล้ว ดูค่าจำค่าตัวแรกเอาไว้ ค่าตัวแรกนะฮะ มา สองจุดสี่สองเก้า อ่า นี่ค่าแรกนะ ตัวที่สอง สองจุดสี่สองสาม อ่า สองสี่ อ่า เมื่อกี้สองจุดสี่สองเก้านะ สองจุดสี่สามสาม สามสี่ อ่า ทีนี้ผมมาตัวแรกที่ผมวัดนะ อ่า อันนี้คือค่าที่เยอะที่สุดนะ สองจุดสี่สองแปด อ่า สองจุดสี่ สองสาม อ่า อันนี้ สองจุดสี่สามสาม ตัวเนี้ยใช้ได้ เนี่ยให้ดูก่อนนะ ตัวเนี้ยไม่เสีย ตัวเนี้ยไม่เสีย สองตัวเนี้ยเสีย เอาเป็นว่าแค่นี้แหละ ให้เห็นก่อน เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการวัดไดโอดครั้งต่อไป โอเค รู้เรื่อง
มันมันแบบแบบแบบมันเป็นรูปอะไร น่าจะน่าจะเป็นไอ้สปอตไลท์ที่เปิด
อะไร ใช่ ลองดูก่อน
ก็ปิดปิดอันนี้ก่อน